บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์ ครับในช่วงนี้จะมาพูดคุยในประเด็นของบุคคลหนึ่งที่เขารับผิดชอบในการสร้างมัสยิด และเขาก็ได้ทำการเรียรายเงินทุนในการสร้างมัสยิดจากบรรดาผู้มีจิตศรัทธา เมื่อเขาได้เงินมาจำนวนหนึ่ง เขาก็ได้สร้างมัสยิดจนเสร็จสมบูรณ์ พร้อมทั้งมีเครื่องอำนวยความสะดวกทุกอย่างครบครัน แต่ประเด็นมีอยู่ว่า เงินที่เขารับบริจาคมาจากบรรดาผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายนั้นยังเหลืออยู่อีกมาก อยากทราบว่าอนุญาตให้เขานำเอาเงินก้อนที่เหลืออยู่นี้ ไปสร้างมัสยิดหลังอื่นได้หรือไม่ เนื่องจากว่ามีบางคนแย้งว่าเงินก้อนดังกล่าวนั้นไม่อนุญาตให้ไปสร้างมัสยิดหลังอื่น เนื่องจากผู้มีจิตศรัทธานั้นเขาเนียดหรือตั้งเจตนาเพื่อบริจาคให้กับมัสยิดหลังนั้น แต่มีบางคนก็มีความเห็นแย้งว่า อนุญาตให้นำเอาเงินก้อนดังกล่าวไปสร้างมัสยิดหลังอื่นได้ เนื่องจากมัสยิดหลังแรกนั้นไม่มีความต้องการในการสร้างมัสยิดอีกแล้ว และเงินที่ผู้บริจาคมานั้นเขาบริจาคมาเพื่อสร้างมัสยิด จึงอนุญาตให้นำไปใช้ในการสร้างมัสยิดหลังอื่นๆได้ ที่มุสลิมมีความจำเป็นจะต้องสร้างมัสยิดขึ้น อยากทราบว่าในประเด็นนี้มีข้อชี้ขาดตามหลักศาสนาอย่างไร ในประเด็นนี้กระผมจะนำเสนอคำฟัตวาที่อยู่ในคณะกรรมการถาวรเพื่อการวิจัยทางวิชาการและการชี้ขาดปัญหาศาสนาของประเทศซาอุดิอาระเบีย เป็นคำฟัตวาหมายเลขที่ หกศูนย์แปดหก เล่มที่ หก หน้าที่ สองร้อยสี่สิบ ถึง สองร้อยสี่สิบเอ็ด ดังนี้ คำถามแท้จริงแล้วกระผมเป็นบุคคลหนึ่งที่ได้รับความรับผิดชอบในการดูแลควบคุมในการสร้างมัสยิดหลังหนึ่งที่เมืองอัซซุลฟี ซึ่งเป็นเมืองหนึ่งของประเทศซาอุดิอาระเบีย กระผมก็ได้ทำการรวบรวมเงิน ที่จำเป็นสำหรับการใช้ในการสร้างมัสยิดหลังดังกล่าวนั้นจากบรรดาผู้มีจิตศรัทธา เมื่อมัสยิดได้ถูกสร้างอย่างเสร็จสมบูรณ์พร้อมทั้งเครื่องอำนวยความสะดวกทุกอย่างครบครัน และได้มีเงินจำนวนหนึ่งเหลืออยู่ที่กระผม ซึ่งเป็นเงินที่กระผมได้ไปเก็บรวบรวมมาเพื่อสร้างมัสยิดหลังดังกล่าวนี้ ประมาณ หกหมื่น ดังนั้นอนุญาตให้กระผมนำเอาเงินดังกล่าว ไปใช้ในการสร้างมัสยิดหลังอื่นได้หรือไม่ เมื่อพิจารณาแล้วว่ามัสยิดหลังดังกล่าวนี้ ไม่มีความจำเป็นต่อเงินก้อนดังกล่าว กระผมหวังว่าจะได้รับความกระจ่างในเรื่องดังกล่าวนี้ อัลญาวาบ يجوز لك إنفاق المال المتبقي عندك من إمارة المسجد الذي أشرفت عليه في مسجد آخر إذا كان المسجد الأول ليس بحاجة إليه คำตอบของคณะกรรมการ อนุญาตให้ท่านนั้นนำเอาเงินส่วนที่เหลือที่อยู่ที่ท่านจากการสร้างมัสยิดหลังที่ท่านได้ควบคุมดูแลและรับผิดชอบนั้น เอาไปสร้างมัสยิดหลังอื่นได้เมื่อมัสยิดหลังแรกไม่มีความจำเป็นใดๆต่อเงินก้อนดังกล่าว วะบิลลาฮิตตอฟีกอัลลอฮ์เป็นผู้ประทานความสำเร็จอัตตอฟีก วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลลุจนะอัดดาอิมะลิลบุฮูสอัลอิลมียะฮ์วัลอิฟตา คณะกรรมการถาวรเพื่อการวิจัยทางวิชาการและการชี้ขาดปัญหาศาสนาประธานอัชเชคอับดุลอาซีซอิบนุอับดุลลาห์อิบนุบาซ รองประธานอัชเชคอับดุลรซากอาฟีฟี สมาชิกอัชเชคอับดุลลอฮ์อิบนุกูดัยยาน สมาชิกอัชเชคอับดุลลอฮ์อิบนุกออูด รอฮิมะฮุมุลลอฮ์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
الله الله.